รวงข้าวชื่อเรื่องใต้เงาอ้อยปลายทางหัวใจ พี่อิงฟ้าอายุ สี่สิบสี่ ปีเศร้าแม่หม้ายเจ้าของสวนอ้อยเพิ่งเสียสามีไปเมื่อสองปีก่อนต้องสู้ชีวิตลำพังในไร่อ้อยร้อนแล้งไม่มีลูกหลานช่วยต้องจ้างแรงงานประจำและรายวันมาช่วยดูแลสวน ป๋องอายุ ยี่สิบเก้า ปีเศร้าหนุ่มบ้านนาจากอีสานใต้มุ่งหน้ามาหางานในจังหวัดอื่นขยันถึกอดทนสุภาพเงียบๆแต่ใจเด็ดเข้ามาช่วยงานในไร่และได้กลายเป็นแรงหลักของสวนในช่วงฤดูแล้ง บรรยากาศฤดูร้อนจัดสวนอ้อยเหี่ยวเฉาน้ำในบ่อแห้งต้องขุดบ่อน้ำบาดาลกันเองโดยใช้แรงงานคนเพราะเครื่องจักรก็มีจำกัด ความใกล้ชิดกลางแดดจ้ากลางคืนหนาวเย็นสองคนผลัดกันเวรดูปั๊มน้ำจนได้แชร์ความเหนื่อยล้ากันในกระท่อมท้ายสวน พี่อิงฟ้าเหนื่อยล้ากับภาระชีวิตและแผลใจจากอดีตสามีที่จากไปป๋องเข้ามาพร้อมความเงียบแต่มั่นคงในสายตาความใส่ใจในต้นอ้อยและน้ำที่รดสวนทุกวัน เมื่อดินแตกระแหงและทุกอย่างดูจะพังลงพี่อิงฟ้ากลับได้มือป๋องที่ไม่เคยปล่อยมือเธอทั้งตอนลากท่อต่อเครื่องสูบน้ำหรือแม้แต่ตอนนั่งมองอาทิตย์ตกอยู่ท้ายไร่ด้วยกัน จากความแห้งแล้งกลับกลายเป็นความอิ่มเอมที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของทั้งสองคนอย่างช้าๆแดดแผดดินแตก เสียงแดดตกกระทบหลังคาสังกะสีดังเปรี้ยๆราวกับจะหลอมละลายทุกสิ่งที่อยู่เบื้องล่างให้ละลายกลายเป็นไอ พี่อิงฟ้าเช็ดเหงื่อจากหน้าผากมองท้องไร่อ้อยที่เคยเขียวขจีบัดนี้เหลือเพียงร่องรอยของใบไม้ที่ห้อยหดหู่เหมือนเจ้าของมัน สองปีแล้วที่เธอต้องทำสวนลำพังหลังจากเสียพี่เวทสามีผู้ร่วมสร้างไร่แห่งนี้ไปด้วยโรคร้าย ใจเธอเหี่ยวเฉาเหมือนต้นอ้อยที่ไม่ได้รดน้ำ พี่อิงครับผมลากเข้ามาครบแล้วแต่ปั๊มเก่าเหมือนจะไม่ไหวแล้วนะครับ เสียงต่ำๆของป๋องหนุ่มร่างล่ำแดดไม่ดังขึ้นจากด้านหลัง พี่อิงฟ้าหันกลับไปเห็นชายหนุ่มสวมเสื้อยืดเก่าที่เปียกเหงื่อจนแนบแน่นไปกับร่าง ท่อนแขนแน่นด้วยกล้ามเนื้อจากการทำงานกลางแดดเขายืนหอบเบาๆมือยังจับท่อ พี วี ซี ที่ลากมาจากริมคลอง เครื่องมันเก่าไปหน่อยเดี๋ยวพี่ลงไปดูให้ เธอก้าวข้ามเศษหินกรวดไปใกล้จุดที่เขาเรียกแต่ฝีเท้ายังไม่ถึงป๋องก็รีบยื่นมือมาช่วยพยุงเธอเบา หาหะ สัมผัสแผ่วๆจากมือหยาบนั้นทำเอาใจเธอสั่นวูบในจังหวะที่ไม่ทันได้ตั้งตัว ขอโทษครับพี่ผมแค่กลัวพี่สะดุดเขารีบลดมือลงทันที ไม่เป็นไรเธอพูดเบาๆพลางเม้มริมฝีปากแน่น ความเงียบปกคลุมเพียงชั่วครู่ก่อนที่ป๋องจะพูดเสียงนุ่มผมคิดว่าเราน่าจะลองขุดบ่อน้ำบาดาลนะครับ พี่อิงฟ้าหันมาสบตาเขาอีกครั้งแววตาของป๋องแน่วแน่เหมือนคนที่ไม่ยอมแพ้แม้ดินจะแห้งแตกระแหงเพียงใด เธอพยักหน้าเบา หาหะ ถ้าป๋องจะช่วยพี่พี่ก็พร้อมจะลุยไปด้วยกัน ฝนกลางแล้ง เสียงครืนครั่นของฟ้าผ่าดังสะเทือนฟ้าดินแห้งแตกระแหงที่ไม่ได้รับฝนมานานปีเหมือนจะตื่นขึ้นมารับรู้การกลับมาของหยาดน้ำฟ้า พี่อิงฟ้ายืนหน้ามุ้ยมองท้องฟ้าเทาเข้มจากหน้ากระท่อมปลายสวน เฮ้อขุดบ่อยังไม่ทันถึงน้ำฝนก็ดันมา เธอบ่นเบาๆเหมือนพูดกับตัวเองมากกว่าจะพูดกับคนข้าง หาหะ ป๋องยืนอยู่ไม่ไกลเสื้อยืดเปียกแนบตัวอยู่ใต้เสื้อกันฝนพลาสติกเก่า หาหะ เขาเดินมาส่งเธอถึงกระท่อมเพราะพี่อิงฟ้าไม่ทันกลับเข้าบ้านใหญ่ฝนดันเทลงมาตอนพวกเขายังอยู่ท้ายไร่ กระท่อมหลังนี้อยู่ได้ไหมครับคืนนี้ เขาถามด้วยน้ำเสียงเกรงใจแต่แววตามีน้ำหนักที่บอกว่าเขาพร้อมจะอยู่เป็นเพื่อนหากเธอไม่กล้าค้างลำพัง พี่อิงฟ้ากวาดตามองไปรอบห้องเล็กๆมีแคร่นอนไม้ไผ่ผ้าห่มเก่าหมอนสองใบและไฟฉายดวงหนึ่งที่ป๋องเพิ่งเปิดไว้บนขื่อ เธอถอนหายใจเบา หาหะ จะกลับก็กลับไม่ได้แล้วล่ะเนอะฝนแบบนี้เดินลื่นตายพอดี เธอนั่งลงบนแคร่ไม้หยิบผ้าเช็ดหน้ามาซับหยดน้ำฝนที่ยังเกาะปลายผมป๋องเดินหลบเข้ามานั่งห่างๆที่มุมห้องฝั่งตรงข้ามกัน มีเพียงเสียงสายฝนที่กระทบหลังคาสังกะสีดังพรึบพรับเป็นจังหวะและเสียงลมหายใจของสองคน พี่อิงฟ้าชำเลืองมองป๋องผ่านแสงไฟสลัว ในความมืดนั้นดวงตาเขาสะท้อนแววอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกร้อนวูบขึ้นมาจากอก เหนื่อยไหม เธอถามเสียงเบา ไม่ครับถ้าได้อยู่ช่วยพี่ผมไม่เคยเหนื่อยเลย คำพูดง่ายๆแต่ฟังแล้วทำเอาหัวใจเต้นช้าลงแล้วกลับมาแรงขึ้นอีกหน พี่อิงฟ้าเบือนหน้าไปทางหน้าต่างพยายามซ่อนใบหน้าร้อนเผาไว้ในความมืด บางทีพี่ก็กลัวกลัวว่าจะพึ่งใครมากเกินไป เสียงเธอเบาแทบเป็นกระซิบ ป๋องไม่พูดอะไรเขาเพียงแค่ลุกขึ้นเดินมาใกล้เธอ และหยิบผ้าผืนเล็กที่วางอยู่บนโต๊ะไม้ข้างแคร่ก่อนจะยื่นมาซับปลายผมเธอเบา หาหะ ไม่ต้องกลัวผมหรอกครับผมไม่มีวันปล่อยพี่ไว้คนเดียว เธอเงยหน้ามาสบตาเขา แค่แววตาคู่นั้น ก็ทำให้เธอลืมฝนลืมความแห้งแล้งลืมแม้แต่โลกที่หมุนอยู่ และในค่ำคืนนั้นที่เสียงฝนยังไม่หยุดตกพี่อิงฟ้าก็ไม่ได้อยู่คนเดียวในกระท่อมอีกต่อไป ขุดลึกไปถึงหัวใจ เช้าหลังฝนตกฟ้ายังครึ้มแต่ไร่อ้อยดูชุ่มฉ่ำกว่าที่เคย กลิ่นดินเปียกๆลอยเข้าจมูกปนกับกลิ่นเหงื่อจางๆของคนงานที่เริ่มจับจอบขุดดินกันตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง ตรงนี้แหละครับพี่อิงดินมันนิ่มดีน่าจะเจอน้ำเร็ว ป๋องชี้มือไปยังแปลงว่างท้ายไร่ พี่อิงฟ้ายืนพิงจอบมองเขาอย่างชื่นชมในความขยันไม่รู้เหนื่อย ร่างสูงใหญ่กับแรงมือแน่นๆของเขาทำเอาหัวใจคนเป็นเจ้าของไร่สั่นแบบทุกครั้งที่สายตาเผลอไปจ้องนานเกินควร ขณะที่ทั้งสองกำลังตั้งหน้าตั้งตาขุดเสียงเครื่องยนต์ดังมาจากทางเข้าไร่ นั่นใครอีกล่ะพี่อิงฟ้าพึมพำแล้วตาก็ต้องหรี่ลงทันทีเมื่อเห็นเจ้าของรถกระบะสีดำคันใหม่เอี่ยม พ่อเลี้ยงธนา ชายวัยสี่สิบปลายๆเจ้าของไร่อ้อยฝั่งตรงข้ามที่เคยมีทีท่าสนใจเธอแบบเกินพอดี เขาลงจากรถพร้อมรอยยิ้มที่พี่อิงฟ้าไม่เคยไว้ใจ อรุณสวัสดิ์ครับคุณอิงไม่คิดเลยนะว่าจะขุดบ่อกันเองแบบนี้ เขากล่าวเสียงดังแล้วปลายตามองป๋องที่ยืนถือจอบอยู่ข้าง หาหะ ป๋องนิ่งไม่พูดอะไรแต่แววตาเขาเปลี่ยนทันทีที่ชายคนนั้นมองที่อิงด้วยสายตาเจ้าของ ที่ผมเคยเสนอนี่ยังอยู่นะครับ ถ้าขายเรื่องนี้ให้ผมพี่อิงจะได้ไม่ต้องลำบากอีก พี่ไม่ขายค่ะพี่อิงฟ้าตอบเสียงเรียบแต่อึดอัด ทนายยิ้มมุมปากแล้วพูดทิ้งท้ายก่อนขึ้นรถ ระวังนะครับใช้คนงานผิดที่ผิดทางวันหนึ่งอาจเจอน้ำสกปรกปนขึ้นมาจากบ่อก็ได้ ป๋องยังนิ่งไม่พูดแต่ตากลับมองตามรถกระบะที่แล่นออกจากไร่ไปอย่างเงียบงัน พี่อิงฟ้าหันมาสบตาเขา ป๋องอย่าคิดมากนะพี่ไม่เคยลังเลใจเรื่องนายเลย คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่มีน้ำหนักเกินกว่าใครจะจินตนาการ แม้เธอยังไม่พูดคำว่ารักแต่ก็เท่ากับยืนอยู่ข้างเขาแล้ว ป๋องก้มหน้าลงเล็กน้อยก่อนจะยิ้มบาง หาหะ ขอบคุณครับพี่งั้นผมจะขุดบ่อนี้ให้ลึกที่สุดให้มันได้น้ำที่สะอาดที่สุด เพื่อพี่ ในแววตาของเขาไม่มีคำว่าคนงาน มีแต่คำว่าผู้ชายคนหนึ่งที่อยากยืนเคียงข้างผู้หญิงคนหนึ่งด้วยใจทั้งหมด ไออุ่นในคืนเหงา เสียงกบเขียดร้องระงมใต้แสงจันทร์จางๆไร่เงียบสงบหลังจากทั้งวันเต็มไปด้วยเสียงจอบเสียงป๋องเดินตัวเปียกมาส่งพี่อิงฟ้าถึงบ้านหลังใหญ่เพราะเธอไอไม่หยุดตั้งแต่บ่าย ขึ้นไปพักเถอะครับเดี๋ยวผมไปต้มน้ำขิงให้ เขาวางกระป๋องน้ำมันที่ใช้ขุดดินไว้หน้าบ้านก่อนจะตรงไปยังครัว พี่อิงฟ้ากำลังจะปฏิเสธแต่ก็พูดไม่ออก เพราะตอนนี้หัวเธอเบามือเทาและหน้าร้อนเผาจนขาแทบไม่มีแรง เวลาผ่านไปไม่นานป๋องกลับมาพร้อมถ้วยน้ำขิงอุ่นๆกลิ่นหอมฉุนเตะจมูก ค่อยๆจิบครับร้อนอยู่ เขาวางถ้วยไว้บนโต๊ะข้างเตียงแล้วหันไปเปิดพัดลมเบอร์ต่ำพี่อิงนั่งพิงหมอนเธอไม่ได้แต่งหน้าเหมือนเคยผมสยายหลุดลุ่ย ชุดอยู่บ้านสีขาวสะอาดทำให้เธอดูอ่อนแอและนุ่มนวลอย่างที่ป๋องไม่เคยเห็น ป๋องหันหลังจะเดินออก อยู่เป็นเพื่อนพี่ก่อนได้ไหม เสียงนั้นเบาเหมือนกลัวคำตอบ ป๋องชะงักและค่อยๆเดินกลับมานั่งขอบเตียงข้างเธอเงียบ หาหะ ห้องทั้งห้องเงียบสนิทยกเว้นเสียงลมหายใจสลับกันของทั้งสอง เขาค่อยๆยื่นมือมาสัมผัสหลังมือเธอมันร้อนจัด มีผ้าชุบน้ำไหมครับเดี๋ยวผมเช็ดตัวให้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทำเอง แต่เธอไม่มีแรงลุกแม้แต่น้อย สุดท้ายเขาก็หยิบผ้าขนหนูมาบิดน้ำอุ่นและนั่งลงใกล้เธออย่างเงียบงัน มือหยาบกร้านของป๋องค่อยๆแตะผิวเนื้อของเธออย่างเบาที่สุด ซอกคอที่ร้อนเผาหน้าผากที่ชื้นและหัวใจที่เต้นแรงของทั้งสองคน เธอหลับตาลงพูดแผ่วเบา ถ้าพี่ไม่มีนายอยู่ตรงนี้พี่คงจะเหงาจนตาย ป๋องไม่ตอบ แต่เขากุมมือเธอไว้แน่นขึ้นแล้วกระซิบเบา หาหะ ผมอยู่ตรงนี้แล้วครับและผมไม่ไปไหน คืนทั้งคืนเขาเฝ้าอยู่ข้างเตียง แม้จะเป็นแค่เงาของคนงานที่ไม่มีสิทธิ์ในหัวใจของเธอ แต่ในเวลานั้นเขาไม่ขอเป็นอะไรนอกจากคนที่อยู่ใกล้ที่สุด คนที่ไม่ควรคู่หรือคนที่ขาดไม่ได้ เช้าวันต่อมาอากาศสดใสกว่าทุกวัน พี่อิงฟ้าตื่นขึ้นพร้อมกลิ่นหอมของข้าวต้มหมูร่างกายดีขึ้นอย่างน่าแปลกใจ แต่สิ่งที่ทำให้ใจเธอรู้สึกวูบวาบไม่ใช่แค่ที่ลดลง แต่คือความเงียบที่แทนที่การพูดคุยหยอกล้อของป๋อง เขาทำอาหารไว้ให้ เขาทำงานทั้งวันโดยไม่เข้ามาคุย เขาหลีกเลี่ยงสายตา เขาเงียบ เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังยืนอยู่คนเดียวในบ้านอีกครั้ง เหมือนตอนที่ยังไม่มีเขา แต่ต่างกันที่ ตอนนี้เธอไม่อยากอยู่คนเดียวอีกแล้ว ป๋อง เธอเรียกเขาตอนพลบค่ำขณะที่เขากำลังล้างมือจะกลับเรือนคนงาน ครับพี่ น้ำเสียงสุภาพต่างจากทุกครั้ง เป็นอะไรไปทำไมเงียบเงียบ เธอถามตรง หาหะ เขาหลบตาถอนหายใจเล็กน้อย พี่อิงฟ้าหายดีแล้วผมดีใจผมก็เลยไม่อยากรบกวน รบกวน เธอถามย้อนเสียงสั่น ก็ ผมมันแค่คนงานครับพี่คนบ้านบ้านแรงงานหาเช้ากินค่ำจะให้มาทำตัวใกล้ชิดอะไรเกินกว่านั้นผมกลัวจะไม่เหมาะสมกลัวจะทำให้คนอื่นมองที่ไม่ดี พี่อิงนิ่ง หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก แล้วนายคิดว่าที่ผ่านมาพี่มองนายเป็นแค่คนงานเหรอ น้ำเสียงของเธอเปลี่ยนไป เขาเงียบแล้วพึมพำ ผมไม่กล้าคิดอะไรไปมากกว่านั้นหรอกครับพี่มันเกินฝันของผมไปแล้ว เธอเดินเข้าไปใกล้ สายตาแน่วแน่จนป๋องเผลอถอยหนึ่งก้าว งั้นฟังนะป๋องพี่ไม่ได้ต้องการคนที่มีทุกอย่าง พี่แค่ต้องการคนที่อยู่ข้างพี่จริง หาหะ และในวันที่พี่ป่วยไม่มีใครพี่เห็นนายคนเดียว แล้วตอนนี้ถ้าจะมีใครที่พี่ขาดไม่ได้มันก็คือนาย ป๋องนิ่ง ดวงตาที่เคยมั่นคงกลับวูบไหวอย่างเห็นได้ชัด เขาเม้มปากแล้วพึมพำเบา หาหะ อย่าพูดแบบนี้สิครับพี่เดี๋ยวผมจะห้ามใจไม่ไหว เธอยิ้มแล้วเอื้อมมือไปแตะแขนเขาเบา หาหะ ไม่ต้องห้ามหรอกถ้าใจตรงกัน ในแสงไฟลานจอดรถ สองเงายืนใกล้กันอย่างพอดี ไม่ใช่เงาของเจ้าของไร่กับคนงาน แต่เป็นเงาของคนสองคน ที่หัวใจเริ่มเข้าจังหวะเดียวกันโดยไม่ต้องใช้คำว่าเหมาะสมมาเป็นข้อแม้ ฝนแรกกับคนที่พี่ไว้ใจ เสียงฟ้าร้องเบาๆดังมาจากทิศตะวันตกลมเย็นแปลกๆพัดผ่านไร่อ้อยในยามค่ำอิงฟ้าเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดลงก่อนเวลานึกในใจว่าฝนจะตกหรือเปล่านะ แต่ไม่นานคำตอบก็ไหลลงมาจากฟ้า ฝนเม็ดใหญ่เริ่มโปรยลงมา กลิ่นดินแห้งเปียกชื้นพุ่งขึ้นมาแตะจมูก เสียงเม็ดฝนกระทบหลังคาสังกะสีในโรงเก็บอุปกรณ์ดังกึกก้อง พี่อิง ทางนั้นฝนแรงแล้วมานี่เร็วครับ เสียงป๋องร้องจากโรงเก็บของเขายืนโบกมืออยู่ อิงฟ้าวิ่งฝ่าสายฝนเข้าไปหา เปียกไปทั้งตัวจนผมเธอแนบแก้ม เธอหัวเราะหอบพลางปัดฝนออกจากหน้า เล่นเอาเปียกหมดเลย เธอว่าเสียงลั่นแต่มีแววสดใสในดวงตา ดีนะครับที่บ่อบาดาลขุดไว้ทันไม่งั้นน้ำฝนลงดินก็เสียเปล่าอีก ป๋องว่าพลางหยิบผ้าขนหนูส่งให้ อิงฟ้ารับมาเช็ดผมแต่มือก็สั่นเล็กน้อย อากาศเย็นจัดกระทันหันเสื้อเธอแนบเนื้อจนเห็นสัดส่วนชัด ป๋องเบือนสายตาออกพยายามไม่มอง หนาวเหรอครับเขาถามเบา หาหะ ก็นิดนึงเธอพยักหน้า เขาถอดเสื้อคลุมผ้าใบของตัวเองออกแล้วคลุมให้เธอ ใส่ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไม่สบายอีก อิงฟ้าเงยหน้ามองเขา ใบหน้าเปียกฝนเหมือนกันทั้งคู่ แต่สายตาของเขาไม่ได้เย็นชาเหมือนลมเลย กลับร้อนวูบราวกับจะละลายฝนลงให้กลายเป็นไอ ป๋อง ครับพี่ ถ้าพี่จะขอให้คืนนี้นายไม่กลับเรือน อยู่เฝ้าไฟในโรงเก็บหนี้ด้วยกัน ได้ไหม เขานิ่งไปชั่วอึดใจ ก่อนจะตอบแผ่วเบาเหมือนกลัวเธอจะเปลี่ยนใจ ได้ครับพี่ผมอยู่ตรงนี้แล้ว ฝนยังไม่หยุดตก แต่ภายในโรงเก็บอุปกรณ์เล็กๆอบอุ่นกว่าที่เคย มีเพียงเสียงฟ้าร้องกับเสียงหัวใจของคนสองคนที่เริ่มซื่อตรงกับตัวเองมากขึ้นทุกที น้ำใต้ดินน้ำในใจไหลไม่ย้อนกลับ เสียงนกกระแตแต้แวดเรียกยามเช้าดังแว่วมา แสงแดดแรกหลังฝนซึมเข้ามาผ่านช่องไม้ในโรงเก็บของ พี่อิงฟ้าลืมตาขึ้นช้าๆรู้สึกถึงไออุ่นข้างตัวที่ยังไม่จากไปไหน ป๋องนั่งพิงฝาผนังหลับตานิ่งมือยังจับแขนเธอไว้แน่นเหมือนกลัวเธอจะหายไป เธอขยับตัวเบาๆพลางมองหน้าเขาใกล้ หาหะ แล้วก็ยิ้ม ยิ้มที่ไม่ได้หลุดออกมาง่ายๆแบบนี้มานานมากแล้ว ทำไมตื่นก่อนแต่ไม่ปลุกเธอกระซิบ ไม่กล้าครับพี่กลัวพี่ฝันดีอยู่ เขาลืมตาขึ้นยิ้มบางๆกลับ หลังจากกล้างหน้าล้างตาเสียงเครื่องปั๊มน้ำก็ดังขึ้นเบาๆจากท้ายไร่ ป๋องขมวดคิ้วพี่ปั๊มน้ำนั่นหรือว่า ทั้งคู่รีบเดินฝ่าดินแฉะไปยังบ่อบาดาลที่ขุดไว้หลายเดือนก่อน ตรงปากบ่อมีสายยางใสๆต่อท่อออกมาน้ำไหลพรั่งพรูอย่างต่อเนื่อง น้ำใสจนเห็นฟองอากาศลอยขึ้นเป็นระลอก ป๋องแทบจะเฮลั่น มาแล้วพี่น้ำมาแล้วจริงๆเขาหันไปมองอิงฟ้าอย่างดีใจ เธอยิ้มตาเป็นประกายไม่พูดอะไร แต่น้ำตากลับไหลไม่รู้ว่าน้ำตาแห่งความดีใจหรือน้ำตาแห่งการรอคอยที่มันจบลงเสียที เขาเห็นดังนั้นก็เลยเผลอกอดเธอแน่นเข้า ไม่ต้องร้องนะครับพี่จากนี้ไปทุกอย่างจะดีขึ้นแล้ว และเธอก็ยืนอยู่ตรงนั้นใต้ท้องฟ้าแจ่มใสหลังสายฝน ในอ้อมแขนของผู้ชายที่ไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้มีตำแหน่ง แต่เขาคือคนเดียวที่ทำให้พี่อิงยืนอยู่ได้จนถึงวันนี้ แต่ยังไม่ทันได้ซึ้งอะไรนาน เสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ก็ดังขึ้นที่หัวไร่ คนขี่คือพ่อเลี้ยงธนาเจ้าของไร่อ้อยฝั่งตรงข้าม เขาจอดรถเดินตรงเข้ามาด้วยใบหน้ากังวลแต่สายตากลับจ้องมองป๋องอย่างไม่วางตา อิงฟ้านี่เธออยู่กับคนงานตั้งแต่เมื่อคืนเลยเหรอ เสียงเขาแข็งขึ้น ป๋องผงะเล็กน้อย แต่ยังยืนอยู่ข้างๆเธออย่างมั่นคง พี่อิงฟ้าเงยหน้ามองพ่อเลี้ยงธนาแล้วตอบด้วยน้ำเสียงเรียบ ใช่ฉันอยู่กับคนที่ไว้ใจและไม่เคยทิ้งฉันในวันที่แย่ที่สุด พ่อเลี้ยงธนานิ่งสีหน้าเปลี่ยนไปทันที แล้วไงล่ะเธอย้อนเสียงนิ่ง ฉันไม่เคยแคร์สายตาคนถ้ามันทำให้ฉันมีความสุขกับชีวิตที่เลือกเอง รักที่ไม่มีใครต้องอนุญาต ผ่านไปหลายเดือนน้ำนิ่งในบ่อบาดาลยังคงไหลไม่ขาดสาย ต้นอ้อยเขียวเข้มตลอดไร่กลับมาเติบโตอย่างแข็งแรง แรงคนก็ไม่ขาดเพราะหัวใจของคนปลูกเต้นแรงไม่แพ้กัน ไร่อ้อยของอิงฟ้ากลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความแห้งแล้ง หากเป็นเพราะเรื่องที่เจ้าของไร่สาวใหญ่อยู่กินกับคนงานหนุ่มอย่างเปิดเผย เสียงซุบซิบมากมายบ้างก็ว่าเธอบ้าผู้ชาย บ้างก็ว่าเธอเสียศักดิ์ศรี แต่ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า เธอดูมีความสุขกว่าที่เคยเป็น วันหนึ่งที่ว่าการอำเภอเล็ก หาหะ อิงฟ้าสวมเสื้อผ้าพื้นบ้านผืนเรียบเดินจูงมือป๋องเข้าไป เจ้าหน้าที่ถามเสียงแผ่วด้วยความเกรงใจ จดทะเบียนกับคนงานเหรอครับคุณอิง ค่าคนงานที่ขุดดินขุดน้ำและขุดใจฉันออกจากความแห้งแล้ง ทั้งคู่เซ็นชื่อด้วยมือที่ไม่สั่น เพราะหัวใจนั้นแน่วแน่มานานแล้ว วันนั้นไม่มีงานแต่งไม่มีขันหมากไม่มีรำวง มีแค่เพิงไม้ใต้เงาอ้อยที่โรยกลีบดอกขี้เหล็กที่ป๋องเก็บมาจากหลังไร่ มีแค่เสียงหัวเราะจากลุงแก่ๆข้างบ้านที่มาเป็นพยาน กับเสียงอ้อยลู่ลมเหมือนร่วมยินดีกับความรักที่เติบโตในใจทั้งคู่ ก่อนที่พระอาทิตย์จะลับเหลี่ยมฟ้า อิงฟ้านั่งพิงไหล่สามีในเถียงนาเล็ก หาหะ แสงทองอาบไร่เขียวและเธอก็พูดเพียงเบาๆว่า ดินที่ใครๆว่าแห้งแล้งถ้ามีน้ำมีใจมันก็ผลิดอกได้นะป๋อง เหมือนหัวใจพี่ที่ผมเฝ้ารดน้ำทุกวันไงครับ เขาตอบยิ้มยิ้มก่อนจะก้มลงหอมหน้าผากเธอเบา หาหะ ไร่อ้อยแห่งนี้ไม่ได้แห้งแล้งอีกต่อไป และหัวใจของอิงฟ้าก็ไม่เคยโดดเดี่ยวอีกเลย